สวัสดีพี่จ๋าสวยๆ สวัสดีพี่จ๋าขอบคุณค่ะ ก้าวลงจับมือป้า โอ้เราได้ให้ลงช้าเราไม่ได้ขึ้นบันได เราเดินสวยๆเลยดีไหม ขอบคุณค่ะ มีแต่คนชมว่าน้องสวย จริงปะ ไปจับมือแม่จ๋าได้ละ ไม่ได้ลงบันได เอาแม่จ๋าเวียนหัว <laughs> เป็นไงคะ
ชาไข่มุกไม่ได้เยียวยา
<laughs> ค่ะ เป็นไงคะสุวรรณภูมิ โอ้ ไม่ได้มานานมาก
อ่า
ตั้งแต่ไปอยู่เลยปะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋าก่อนนะคะ เหมือนเดิมเดินตามเขาไป ดูทันด้วย
โอ้โหดูคนยังแน่นอีกจ้ะ
สุดยอดเลยอะ อ๋อ แสดงว่าคุณลุงนี่ไปต่อ
อ๋อมีลิฟต์แบบนี้ด้วยอ่ะ
เห็นปะที่นี่กว้างกว่าตรงนั้นไหม เดี๋ยวเราถ้าน้องเมื่อยน้องก็เข็นนี่ไปเลย ลุงเข็นไหมแม่เข็นไหม เอาไหม
นะเด็กเห็นเด็กเหรอ เอาเด็กใส่ตะกร้าเหรอ
ไป กระเป๋าใส่ไหม
เออ
เป็นเด็กนี่มันดีเนาะ โอ้ยไป
เอ๊ะบ๊ายบาย
ขวัญเดินเร็วๆ
เป็นอะไร
เดินอะไร เป็นไงที่นี่ใหญ่ไหม ตกลงที่นี่ชื่อสนามบินอะไรคะ สุวรรณภูมิ จำได้ยัง ไหนพูดให้ฟังสิ
สุพรรณภูมิ
สุวรรณภูมิเก่งมาก แล้วรอบที่แล้วชื่อสนามบินอะไร
ไม่รู้
ดอนเมือง โอเค เดี๋ยวเราไป รับกระเป๋ากัน นึกอะไรไม่ออกให้เดินตามเขาไปเนาะ สนามบินนี้จะกว้างกว่า แล้วเดี๋ยวถ้าผ่าน ขายของจะกลับมาให้อีกที แต่ถ้าไม่เห็นก็ออกจากที่นี่เลยใช่ไหมจ๊ะ
อ่าค่ะ
โอเคจ้ะ
เป็นเด็กนี่มันช่างดีเหลือเกิน
แกก็เคยเป็นเด็กว่า
เป็นเด็กนี่มันช่างดีแสนดี
เดินเล่นเนาะ เป็นเด็กนี่ดีดีจังเลย ไอ้ขา ออกจากเครื่องมาเนาะ1 ล้าน ดูคึกคักอยู่นะของเรามาเดือน
ฟื้น
ปลายพฤศจิกาเนาะ
อ่า
ดูสิ ร้านเยอะอยู่ไม่ได้แบบแล้วก็คนเมื่อกี้ที่ตัวเองบอกเนาะ คนดูคึกคัก เบอร์เกอร์คิงคินเจแปน ดิสเดิล บอนชอน ไฟก็ดูแบบ หลากหลายอยู่นะถ้าเราต้องไปรับกระเป๋าละ ดูสิ
เขากินเบียร์แล้วก็ขึ้นเครื่องได้
ได้ค่ะ สายการบินต่างประเทศตัวเองถ้าเรานั่งแบบที่มันไอ้นี่หน่อยอะ เราจะสามารถแบบกินเหล้ากินเบียร์กินไวน์ได้เลยอะ ถึงที่รับกระเป๋าถ้าไม่แน่ใจว่าของเราอยู่ช่องไหนให้มาดู
ตึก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 เวียดเจ็ตเชียงใหม่ภูเก็ตเชียงราย นครศรี นครศรี ก็ไม่ใช่ นู่น6:45ช่อง 4
3339ช่อง4ตัวเองเก่งมากไปช่อง4ค่ะไปช่อง4ค่ะ
อ้าวฝากหน่อยค่ะ
มาหรือยังก็ไหลแล้วนี่ โอเคจะเสริมรอของคนเดียวได้ใช่ไหม
ไม่
ไปฉี่นี่เอง
เออเดี๋ยวเขาจะเข้าไปก่อนเลย
งั้นเขาไปก่อนนะตัวเองรอนี่นะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ รอรับกระเป๋าห้องน้ำได้เลย ไป นั่งรถไฟกันอย่างเงี้ยเหรอ นั่งรถไฟกันอย่างเงี้ยเหรอแม่จ๋าหน้าไม่ไหวแล้ว
โอ้ยหาความรัก
ความรักความเมตตา3
เมตตา
วัน 2 คืนที่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันไม่พอใช่ไหม แทบจะไม่ได้ห่างกันสักอนูดีเดียว ซุกอกซุกรักแร้อย่างงี้ใช่ไหม
ไปดูเจ๊ไปดู
ไม่สนใจละ
โอเค อ่ะ